อ้าวดีครับ
จะขึ้นห้าแล้วครับ
อืม
กลัวกลับมาไม่ทันเราจบก่อน
ใช่ นายกขึ้นรถอาประสงค์แล้วไม่ได้ติดต่อใคร ไม่รู้เห็นเฮียชัยอยู่เมื่อกี้บอกเฮียชัย
กลับแล้ว เดี๋ยวก็เข้าสี่รอบรอบที่
สบายอ่ะ มีแรงฉุด
ไป ไปฮะ มาแล้วแล้วเดี๋ยวเข้าสี่รอบ
โอ้โหถ้าวันนี้เข้าไปสวดโพธิ์ทองทั้งโรงพยาบาล เธอนี่จริงๆเลยนะ ร้ายมากเลยฉันรอไมค์เธอเนี่ย เลยไม่ได้เอามาเลยเดี๋ยวต้องไปช่วยกันนะแป๊ะสวัสดีอาลิขิต
น่าดีครับ
อดีตกรรมการอยู่สมาคมจักรยานเพื่อสุขภาพไทย
อาลิขิต
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ขาอดีตนะอดีตไอเนี่ยขาแรง รอบกลางคืนนะไอเนี่ยชอบขี่กลางคืน
ดูสาวเด็ก
หาได้แถวข้าวสาร